ที่รักช่วยผมถือของหน่อยได้ไหม
โอ๊ย คุณนี่น่ารำคาญจริงเลย ให้ถือนี่หน่อย ทำเป็นบ่น
ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละครับพวกเธอแค่คิดว่าให้เราอุ้มท้องเด็กคงไม่ใช่เรื่องลำบากอะไร ไม่ยุติธรรมเลยเนาะไม่รู้ว่าใครเป็นคนกำหนดให้เราต้องมาอุ้มท้องเด็กแบบเนี้ยเนาะ
ที่รักวันนี้อยากทานอะไรไหมครับ
นายเล่นเกมเก่งสุดๆไปเลยอะเพิ่มเพื่อนมาดีกว่า วันหลังจะได้เล่นด้วยกันอีก ยืนโม่อยู่ทำไมล่ะ รีบไปทำกับข้าวสิ หิวจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยว แล้วก็ซักผ้าให้ฉันด้วย อีกสองสามวันฉันต้องใส่ ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อย
ก็ผมท้องอยู่นี่ครับท้องมันก็โตขึ้นทุกวันจะให้ทำอะไรไวเหมือนเดิมได้ยังไงอะ
ท้องแล้วทำไมเหรอ ฉันเองก็ต้องทำงานนอกบ้านทุกวัน คุณทำงานอยู่แต่ในบ้าน แค่นี้ทำไมเป็นบ่น
โอ้โอ้ โอ้โอ้ยเฮ้ย
เป็นไรคะ คุณฝันร้ายเหรอ
ผมฝันว่าผู้ชายทั้งโลกท้องแทนผู้หญิงฝันว่าคุณทิ้งผมอะ
โอ้ ไม่เป็นไรนะ คุณแค่ฝันร้ายน่ะ
Soaking in the warmth.